ก็เปิดให้บริการดูแลนักศึกษาแพทย์ของมอ และที่นี่เราดูเรื่องชุมชนกรุณาห้วยยอดโมเดลเนี่ยขับเคลื่อนโดยชมรมชายผ้าเหลืองเพื่อเพื่อนผู้ป่วยระยะท้ายตั้งแต่ปีห้าเก้าเราทำงานร่วมกับโรงพยาบาลห้วยยอดนะที่มีการดูแลผู้ป่วยระยะท้ายจากนั้นพอปีหกสี่เนี่ยเรามาสร้างอาคารพักฟื้นศพอาพาธทั้งหมดสี่ห้องแปดเตียงแล้วก็มีการดูแลพระภิกษุอาพาธมีแพทย์แผนไทยแพทย์แผนจีนมีตอกเส้นมีนวดอย่างนี้คลินิกพระคุณเจ้ามีทันตกรรมถอนฟันอุดฟันในนี้หมดเลยนะแล้วก็มีโรงพยาบาลห้วยยอดเนี่ยมาช่วยเป็นทีมหลักแล้วก็ไปช่วยโรงพยาบาลเนี่ยทอดผ้าป่าจัดธรรมยาตราได้มาสิบเจ็ดล้านก็ถวายก็ให้โรงพยาบาลเปิดตึกใหม่นะตอนนี้มีปัญหาอยู่เห็นว่าทิ้งงานดีแล้ว แล้วก็มีเรื่องของการอบรมพระกิเลสปตาอบรมเรื่องการดูแลระยะท้ายแล้วก็ตามศูนย์อนามัยที่สงยะลากรมการแพทย์ก็ลงมาในพื้นที่มาตรวจสอบที่สังฆศาลาเนี่ยก็เป็นคลินิกชีวาภิบาลทำงานร่วมกับศูนย์ชีวาภิบาลก็จะมีคลินิกพระคุณเจ้ามีถอนฟันอุดฟันฟรี มีบริการให้พระฟรีมีกองทุนดูแลพระสุอาพาธครอบคลุมทุกอย่างพระที่มาก็มีรถรับส่งใช้บริการได้ฟรีหมดแล้วก็มีพระภิกษุมารับบริการอยู่ตอนนี้ก็หลักๆก็ช่วยโรงพยาบาลดูแลหลักสูตรแพทย์ปฏิรูปเป็นหลักเลยของเราแล้วก็เป็นศูนย์อุปกรณ์การแพทย์ชุมชนคลินิกอุปกรณ์การแพทย์เตียงมีหมดมีหมดมีหมด เริ่มตั้งแต่ห้าเก้าหลวงพ่อสมเด็จก็มาเยี่ยมชมอาคารที่ที่วัดมาทั้งสองสมเด็จทั้งหลวงพ่อสมเด็จแล้วก็ก็ได้ใหญ่เข้ามาตอนนั้นตอนนั้นนี่ยังไม่สร้างมาเริ่มโมเดลที่จะสร้างท่านก็ให้ วัดห้วยยอดจังหวัดตรัง เป็นคนทำ
ท่านทำมานานแล้วท่านหลวงพ่อว่าท่านทำมาตั้งแต่ รัฐบาลมาตามหลังนะโครงการนี้แหละท่านทำมาก่อน
ปีหกเก้า จนมาปีห้าเก้าห้าเก้าหกสี่เริ่มเป็นอาคารแล้ว อ่าศูนย์หกศูนย์ธรรมนูญสุขภาพคณะสงฆ์